สำหรับคุณข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับนักร้องลูกทุ่งและก็นักแสดงนะครับที่มีผลงานมาให้พวกเราทุกคนเนี่ยติดตามกันต่ออยู่เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็นี่เลยฮะในจอล่าสุดผลงานล่าสุดเลยนะครับสำหรับเพลงแพ้คนหล่อครับที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งปล่อยผลงานออกมานะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับเขาบอกว่าจะประกบการแสดงนะครับคู่กับนักร้องหนุ่มขวัญใจแรงงานอย่างพี่ “ไผ่ พงศธร ด้วยนะครับโดยคุณข้าวทิพย์ธิดาดินบอกว่าเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเนี่ยนะครับเป็นเพลงสนุกๆเลยเป็นแนวเพลงที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเลยอยากที่จะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับงานละครฮะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่จะได้ประกบคู่กับพี่ “ไผ่ พงศธร ด้วยซึ่งเจ้าตัวเผยว่าถือว่าเป็นการหวนกลับมาเจอกับพี่ “ไผ่ พงศธร เนี่ยนะฮะในรอบ7ปีเลยครับแล้วก็พี่ “ไผ่ พงศธร เนี่ยเป็นคนน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยเริ่มจะจับจิ้นนะฮะเจ้าตัวกับพี่ไผ่ด้วยอ่ะจะเป็นยังไงฟังเจ้าตัวเล่ากันนิดหนึ่งครับ
พี่ไผ่ในรอบ7 ปีใช่ไหมเออ
ในรอบ 7ปีใช่ใช่ค่ะก็
ฮะเป็นไงบ้าง
ค่ะดีใจค่ะดีใจเพราะว่าหลังจากที่เราร่วมงานกันในละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬก็พี่ไผ่ก็น่ารักมากซึ่งเป็นศิลปินในดวงใจของข้าวทิพย์เพราะว่าพี่ไผ่ก็แบบคือบทเพลงหลายๆบทเพลงคือข้าวทิพย์ชอบมากๆน้ำเสียงพี่ไผ่ก็เป็นเอกลักษณ์และนิสัยพี่ไผ่ก็น่ารักมากๆด้วยนะคะก็เลยแบบได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ไผ่ซึ่งแบบดีใจมากก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อืมฮะ อืมอืมฮะ เออ ย้อนกลับไปตอนได้ร่วมงานกันครั้งแรกเกรงไหมฮะพี่
ค่ะ ค่ะเก่งค่ะเก่งเก่งเก่งเขินด้วย <laughs> เพราะจริงๆถ้าเรามองภายนอกอะเนาะแบบพี่ไผ่อาจจะแบบเหมือนคนสุขุมอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แต่พอเอาจริงๆคือพี่ไผ่เป็นกันเองมากแล้วก็ขี้เล่นมากก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้กดดันFC ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันเป็นงาน <laughs> มันไม่ใช่เรื่องแบบส่วนตัวเพราะว่า
เออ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  อืม
เรามาทำงานเราไม่ใช่แบบการจิ้นก็คือไม่ใช่แบบชีวิตคู่จริงๆ
เออเออเออ
จิ้นก็คือจิ้นในละคร
อืมอืม
ใช่ค่ะใช่ก็อยากให้ทุกคน happy มีความสุข
อืม
<laughs> แฟนคลับค่ะทักมาบอกว่าอยากฟังเพลงแนวนี้จังเลยอยากฟังเพลงสนุกสนุกเหมือนพี่ข้าวทิพย์ตั้งแต่แบบว่าสมัยเข้าวงการใหม่ๆ
ฮะ อืม อืม
<laughs> แล้วก็ พอข้าวทิพย์ได้ไปเล่นละครก็จะมีแบบเปลี่ยนลุคบ้างจากลุคเรียบร้อยมาเป็นแนวเซ็กซี่บ้างสดใสบ้าง
อ่า เออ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 
แล้วก็ทาง ผู้เขียนบทผู้จัดละครก็เลยว่า ข้าวทิพย์มีเพลงแนวนี้ไหมแนวสนุกสนุกแต่มันก็ไม่ค่อยมี
อื
<laughs> ก็เลยตั้งใจทำเพลงแนวสนุกออกมาแบบแอลเอิญผู้บ่าวบ้างอาจจะโตขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ม อ่า เออ feedback เป็นไงบ้างแฟนๆว่ายังไง
ดีมากดีมากดีมาก FC คือชอบมากแล้วก็
เออฮะ
เห็นทั้ง MV ออกมาดีนะคะแล้วก็ทั้งแนว
นี่ฮะเห็นพี่คอปเตอร์ไปสัมภาษณ์ด้วยนะแล้วก็เขาบอกว่าพี่ข้าวทิพย์มีสอนเต้นด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพลงแพ้ก็หล่อนี่เลยนี่เลยจังหวะนี้
ไหนปอนปอนลองสิ
นี่อย่างนี้เลย
เออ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 
เอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง
เออ
<laughs> ต้องให้พี่คอปเตอร์มาสอนนะ
นะเดี๋ยวรอพี่คอปเตอร์
นะครับคุณผู้ชมก็ไปดูเพลงแล้วก็ cover เต้นตามกันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะสนุกสนานกันนะคะ